กลุ่มผู้ลี้ภัยเขมรจับมือฝ่ายค้านจี้รัฐบาลทวงคืนเกาะกูดจากประเทศไทย คอมเมนต์ชาวไทยและชาวเขมรว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องของเพื่อนบ้านด้านติดกำแพงกับความพยายามจะอ้างสิทธิ์เหนือเกาะกูด อันเป็นอาณาเขตของประเทศไทย เรื่องนี้ดูเหมือนว่ามันจะเงียบไปสักพักแล้วนะครับ หลังจากที่นายกไทยออกมาบอกว่าจะไม่ยอมเสียให้กับกัมพูชา และนายกกัมพูชาก็ออกปากปรามประชาชนให้จับตาดูสถานการณ์อย่างสงบ แต่ล่าสุดนะครับมีรายงานออกมาจากสื่อกัมพูชาอย่างแคมโบเดียเดลี่บอกว่ากลุ่มชาวเขมรในต่างแดนจัดประชุมสภาพลเมืองอเมริกันกัมพูชาในประเด็นเกาะกูดเมื่อวันที่ 19 มกราคม ขบวนการชาวเขมรในต่างแดนร่วมกับพรรคฝ่ายค้านกำหนดจัดการประชุมชาวกัมพูชาอเมริกันเกี่ยวกับประเด็นเกาะกูดที่แมสซาชูเซตส์เพื่อระดมผู้เข้าร่วมให้ช่วยเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาฟ้องไทยในการประชุมนานาชาติต่อศาลโลก คณะกรรมการรัฐสภาเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาฟ้องประเทศไทยที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในกรุงเฮก เพื่อเรียกร้องดินแดนที่ไทยละเมิดคืนมาสู่การควบคุมของกัมพูชาอีกครั้ง กลุ่มดังกล่าวอ้างว่าการปกป้องเกาะกูดเป็นการรักษาอธิปไตยของกัมพูชา และการเข้าร่วมประชุมมีจุดประสงค์เพื่อระดมผู้สนับสนุนช่วยประท้วงรัฐบาลพนมเปญเพื่อนำคดีเกาะกูดขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ นายอัมซัมอันเจ้าหน้าที่ฝ่ายค้านระดับสูงได้เขียนข้อความบนหน้าเฟซบุ๊กเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมาว่าฮุนมาเน็ตจะต้องชี้แจงให้ชัดเจนว่าส่วนหนึ่งของเกาะกูดนั้นเป็นของกัมพูชา และรัฐบาลจะต้องยื่นฟ้องต่อศาลโลกเพื่อปกป้องเกาะกูดของกัมพูชา ผู้แทนพรรค CNRP เรียกร้องให้ชาวกัมพูชาทั่วโลกเข้าร่วมการประชุมสมัชชากัมพูชาอเมริกันเรื่องเกาะกูดให้เยอะๆ ประชาชนจำนวนมากจะสามารถกดดันให้รัฐบาลกัมพูชาฟ้องไทยในศาลโลกได้ เอกสารประวัติศาสตร์หลายฉบับระบุว่ารัฐบาลเขมรในอดีตได้ออกกฤษฎีกาอ้างสิทธิ์เกาะกูดจากประเทศไทย เช่น แผนที่ผนวกเข้ากับสนธิสัญญาฝรั่งเศสสยาม ปี 1907 วงเล็บยุคฝรั่งเศส ปี 1970 แผนที่ยุคสังคมนิยม วงเล็บยุคสีหนุ ปี 1972 แผนที่ยุคลอนนอน ปี 1975 แผนที่ยุคเขมรแดง จนถึงปี 2522 และแผนที่สาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาในสมัยของเฮงสำรินเมื่อปีพ.ศ.
2525 นะครับ นี่ก็คือรายงานจากสื่อเขมรอย่าง Cambodia Daily นะครับ เรื่องนี้นะครับหลังจากที่ฝั่งรัฐบาลเขมรเนี่ยเคยเปิดประเด็นเอาไว้ คราวนี้ก็เป็นทางฝ่ายค้านบ้างที่ออกมาปลุกกระแสเคลมเกาะกูดอีกครั้ง ถ้าตามความเห็นของผมนะครับมันน่าจะเป็นแค่การนำเรื่องนี้เนี่ยมาหาประโยชน์ทางการเมืองนั่นแหละครับ จากทีแรกฝั่งฮุนเซนคิดว่ามีความสัมพันธ์พิเศษกับรัฐบาลไทย พอพวกกันได้เป็นรัฐบาลก็คิดว่าน่าจะหัวกันได้ ซึ่งถ้าหากมันได้ขึ้นมาจริงๆ พวกตัวเองก็จะได้เครดิตจากชาวเขมรที่ปลุกระดมให้คลั่งชาติไว้แล้ว แบบมหาศาลเลย อาจจะนำไปสู่การผูกขาดอำนาจยาวนานได้อีกหลายสิบปี แต่พอมันกลับกันนะครับ มันทำไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่ากระแสคนไทยนั้นกดดันทางรัฐบาล จนแม้แต่พวกกันเองฝั่งนี้เนี่ยก็แทบจะเอาตัวไม่รอด และไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำอะไรบุมบามเหมือนกัน รัฐบาลเขมรจึงยอมสงบลง พอรัฐบาลเงียบไปนะครับ ทางฝ่ายค้านก็เห็นช่องที่จะเรียกคะแนนให้ตัวเองบ้าง ด้วยการสร้างภาพว่ารัฐบาลนั้นไร้ศักยภาพในเรื่องนี้ และที่เลือกกลุ่มผู้ลี้ภัยในต่างชาติ ก็เพราะว่ามันดูดีกว่า เป็นกลุ่มที่อยู่ในประเทศที่เจริญกว่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันอยู่นอกเหนือเขตอำนาจของตระกูลฮุนนั่นแหละครับ ถ้าหากก่อวอร์ดกันในประเทศเนี่ยมีหวังได้เป็นปุ๋ยมะม่วงแก้วขมิ้น เพื่อส่งมาขายที่ไทยอย่างแน่นอน ผมจึงคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องการเมืองของเขมร แต่สำหรับคนไทยเราแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันน่ารำคาญมากๆนะครับ ที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือจากทั้งทางฝ่ายค้านและรัฐบาลแบบนี้ แล้วอีกอย่างนะครับที่มันสนับสนุนว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเพียงแค่ประเด็นทางการเมือง คือในส่วนของคอมเมนต์ทางฝั่งเขมรนะครับ ที่มันมีแต่ติ่งฮุนเซนเข้ามาด่าสื่อทั้งนั้นเลยว่ารายงานแต่เรื่องไร้ประโยชน์ สร้างความแตกแยกให้กับเขมรตามสไตล์ติ่งตระกูลฮุนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามมาดูที่คอมเมนต์ทางฝั่งไทยหลังจากที่ได้เห็นข่าวนี้กันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ท่านแรกเข้ามาบอกเอาไว้ว่า แปลกนะ ต้องมากุเรื่องทวงคืนแผ่นดินตอนยุคตระกูลนี้ทุกทีขบวนการแย่งดินแดนแบบหน้าด้านๆท่านต่อมาบอกว่าไปเอาเกาะฟูกัวคืนจากเวียดนามให้ได้ก่อนไปไปไปนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ายังไงก็ไม่ขึ้นศาลโลกครับเราออกแล้วนี่ มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยขนาดเกาะพื้นที่มันแท้ๆเวียดนามยังได้เป็นเจ้าของคิดว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วจะฉลาดสรุปไม่มีเลยนะครับท่านต่อมาบอกว่า เขมรฝ่ายค้านปั่นหัวกันเองให้บ้านเมืองไม่สงบฮุนเซนและลูกจะอยู่ลำบากกระบวนการเขมรฝ่ายค้านเอาไทยไปอ้างใช้ประโยชน์ทางการเมือง ท่านต่อมาบอกว่าดูท่าจะรักบ้านเกิดเมืองนอนแต่หนีตุยไปอยู่ที่นั่นยังไงก็ไม่ยอมกลับมาอยู่แผ่นดินเกิดเน่าๆของมันเอง เขมรอยู่ไหนก็คือเขมร DNA เง่าๆไม่พัฒนา ท่านต่อมาบอกว่ารอดเพราะไทยได้ไปลืมตาอ้าปากที่อเมริกาก็เพราะไทยยังจะมาเนรคุณแหวงกัดมือคนช่วยอีกนะน่าจะปล่อยให้ตุยตุยไปซะตั้งแต่ตอนนั้น ท่านต่อมาบอกว่ารักกัมพูชาขนาดนี้ก็กลับมากินหอยคุกพริกกันค่ะยายๆนะครับ ท่านต่อมาบอกว่ามันไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์กันบ้างเหรอ ท่านต่อมาบอกว่าเอาหลักฐานอะไรมาทวงทุกวันนี้ประเทศนี้ทำอะไรตามกฎสากลบ้างเส้นเขตแดนตามที่เคยทำสนธิสัญญายังไม่ยึดถือจะเอาที่ตัวเองขีดเส้นมั่วๆตลกมากไม่แปลกใจที่สิงคโปร์อยากให้ขับออกจากอาเซียน แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยความคิดเห็นท่านนี้นะครับเขาเข้ามาบอกเอาไว้ว่า ก็ลองยกพลขึ้นเกาะสิกล้าๆหน่อยอย่าดีแต่เฮา นะครับ นี่ก็จะเป็นความคิดเห็นของชาวไทยบางส่วนนะครับกับกรณีที่ฝ่ายค้านเขมรเนี่ยนำประเด็นเกาะกูดมาประท้วงรัฐบาลตระกูลฮุนโดยใช้พื้นที่ของอเมริกา ผมว่าทางรัฐบาลไทยนะครับควรจะทำอะไรบางอย่างแล้วแหละเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างน้อยๆถ้าไม่ทำเพราะว่ารักชาติหรือว่าหวงแหนแผ่นดินเนี่ยก็ทำเพื่อตัวเองเถอะครับเพราะมหามิตรสองตระกูลเนี่ยระหว่างรัฐบาลสองประเทศผมว่ากำลังโดนกระแสด้านลบจากมิตรฝั่งเขมรตีกลับและทำลายฐานเสียงของรัฐบาลไทยไปด้วยเยอะเลยครับไม่งั้นผมว่าผู้นำทั้งสองตระกูลอาจจะจบไปพร้อมๆกันก็เป็นได้ ว่าไหมครับท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาบอกเล่าในวันนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก่อนจะจากกันไปในวันนี้ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ